ไปไหน เอ้า คุยไซไลน์กันอยู่หน้าไซงานเนี่ยไปไหมอะ
ลงแล้ว
ไปดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราก็เป้าเบ็ด
สวัสดีครับ เออีสานในกรุง มื้อนี้มาหาอยู่หากินตกปลาคือเก่า มาฮอดบ่อร้างประมาณ 4 โมง เกือบ 5 โมงแล้วมั้ง เบิ่งมาฮอดว่าแต่สิบ่มีคน วันเสาร์ รถจอดได้ฮอดบาร์สุดท้ายเลยครับ รถจอดฮอดทางในสุดเลย คือตอนเนี้ยสุดๆเลย คนก็เลยหลายครับ หลายโพด สิมีหม้องลงบ่น้อ ขนาดยามมื้อแลงนี่วันเสาร์ เบิ่งพุ้น ไปเบิ่ง สิลงได้บ่ ไป หนาทุกตาเลย
อีหลีกันเลยหลายคนเห็นนู่นตัวปิดเอา
โอ้ย ทางในออกมาหลายแล้วครับ
กำลังย่างออกมาครับ
มีหม่องลงบ่
มีครับ
มีเนาะ
ครับ ครับ ขึ้นบ่
เด็กๆครับผม
เออ ได้อยู่ครับ มีหม่องลงอยู่
โอ้ คนนี้ตัวเดียวนี่พอเลย
จบเลย
ว่าทางไหนครับ
โอ้ ตะข่าย ตะข่ายคือมาไกลแท้วะ เข้าบ่ครับ
เข้าอยู่ ปลาน้อย
ปลาน้อยบ่ โอ้ มื้อนี้คนคือคักแท้วะ
ได้บ่ครับ
ได้ตัวหนึ่งครับ เป็นไงบ่ บ่ครับ
มีข้างใน ตอนนี้ฮอดหน้างานแล้วครับ นี่ ได้ไม้เก่าหม่องนี้ ตะข่ายก็มื้อนี้คนหลายเติบ นี่ครับ ที่ผสม มาดูสูตรเหยื่อของผมนะครับ บ่อร้าง ถ้าอยากได้ปลานิลต้องผสมแบบไหน บ่อร้างเขาสิกินแบบเหยื่อเปรี้ยวๆนะ ถ้าเป็นปลานิลปลานี่ ถ้าอยากปลาเข้าดีนะครับ ต้องหมักไว้จักคืนหนึ่งเนาะ คืนหนึ่งกำลังพอดีนะครับ จะเป็นนี่ นมเปรี้ยว เอ้ย นมผลไม้ครับ ตอนนี้ เทหมักมาเลยครับ บ่ต้องคนก็ได้ครับ เดี๋ยวมัน บ่ต้องอันนี้ก็ได้ จะคนนะ ให้ จั่งใดก็เข้านะครับ จั่งใดก็ ฮอดข้างล่างคือเก่าอะ นี่ บ่ต้องคนก็ได้ เดี๋ยว เราบ่มให้มันมีเชื้อนะครับ แล้วเราไปค่อยไปเติม ลำเติมอันนี้อยู่หน้างานเราอีกเทื่อหนึ่ง แล้วไข่นี่สิไปเติมอยู่ทางหน้านะครับ ถ้าเอาไข่มาตอกใส่ตอนนี้มันก็ดีครับ แต่ว่า ถ้าเราไปเติมอยู่บ่อเลยดีกว่า มันจั่งกลิ่นมันจั่งแรงนะ ไปเจอกันที่บ่อครับ เป็น หัวอาหาร นี่
มาว่าดีนี่เป็นมอแบบกินหมดบ้านเลย ตกทั้งวันไม่กิน
บ่าย 3 บ่าย 3 โมงเย็น อ๋อบ่าย 3เดี๋ยวผมมาแทนพอดี บ่าย 3ผมออกมาแล้ว เวลาเดิม
มาเลาะเก็บปลากินแต่เดียว
เลยประมาณนี้
ไปไหน เอาคุยไซไลน์กันอยู่หน้าไซงานเนี่ยไปไหมอ่ะ
ลงแล้ว
ไปดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราก็เป้าเบ็ด
โอ้คันนี้มันอันนี้แล้ว
แล้วก็บอกกูไปด้วย
ใช่ไหม
คุณคิดว่าผมเป็นอย่างนั้นเหรอผมนายกสมาคมคนรักครอบครัวนะ
โอ้โห อ๋อคันนี้มันโดนปลาใหญ่วันนั้นน่ะ
ตอนนี้ได้เวลาพลีชีพแล้ว
วันนั้นโดนของใหญ่วันนั้น
ลงก็เอาเลยมันเกินไปหรือเปล่า ยาว เฉพาะชั่วโมงนี้ก็รอบบุหรี่4 ตัว ปลากินเมื่อไหร่วะเนี่ย
แต่นั่งไม่
เข้ามาวะเนี่ย
ลงน้ำเลย
นิ่งกิ๊ก น้าๆจะมาบ่อร้างติดตามคลิปผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ปลาเข้าบ่เข้า น้ำเป็นจั่งใด ทางเป็นจั่งใด คลิปจะลงช้าอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ ลงช้าอาทิตย์หนึ่ง หมายความว่าอาทิตย์หนึ่งช้าอาทิตย์หนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับมาก็คือปลาบ่เข้านะครับ 2 อาทิตย์แล้ว ปลาบ่เข้าเลย เอาเบ็ดมาเป็น10หลัง หอบมาเป็น10หลัง 20หลังก็บ่ได้นะครับ ตะเพียนก็บ่ค่อยเข้า เข้าก็ตัวน้อยจั่งซี้ ช่วงนี้ปลาห่างๆนะครับ เพราะอาจจะเป็นเขาเจ้ากางตาข่ายมาใกล้นำก็ได้ครับ อาจเป็นไปได้เบิดทุกอย่าง คือ
มันไม่ปิดทั้งคืนเลย
ผมมาตอนแลง
มัน
วันเสาร์มาลองเบิ่ง
ใช้แบบนี้
มาลองลงเบิ่งนะครับ
มันทนไหม
บ่เข้าพวกเขาเจ้ามาอยู่นี่
ทั้งคืนไหม
เขาเจ้ามาก่อนแล้วก็บ่เข้านะครับ เขาบอกว่าเขามาแต่วันศุกร์แล้วบ่เข้าเขาว่า
สองคืนเลยเหรอ
ก็บ่เข้า ความเขาอีหลีครับ คือเงียบเลย บ่มีหยังมาเลยครับ
เข้าใจว่ากลางคืนมัน
เงียบกริบเลย
มันกินแค่3 แอมป์
ปลาบ่เข้านะครับ
3 แอมป์มันได้
เสาร์อาทิตย์นี้ปลาบ่เข้าเลย
3แอมป์ต่อชั่วโมง
นั่งก็บ่อยู่บ่เดิกครับมื้อนี้เบิ่งทรงแล้วถ้าปลาบ่เข้า
3 แอมป์นี่มัน 1ไอ้3วัตต์
บรรยากาศ
1ไอ้1แอมป์
ตะเว็นตกดินยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้นะครับ
ใช้ได้3 ชั่วโมง ตอนนี้7แอมป์
ก็สวยงามนะครับลมพัดเย็นเย็นยามมื้อแลง
4 ชั่วโมงไม่ใช่ ก็ตกอยู่7แอมป์ก็7
มานั่ง
4 28 28 ชั่วโมงก็
เบิ่งบรรยากาศได้นะครับ น้าท่านใดอยากมาก็คือ
ยาว
อากาศดีนะครับ มีหม้องข้ามน้ำหน่อยหนึ่งได้เปียกหน่อยหนึ่งนะครับบ่ถึงดากดอก
ไอ้สองไอ้ตัวนั้นก็ แบตเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วนั้นก็เป็นโซลาร์เซลล์
ประมาณครึ่งแข้ง
อ๋อ
เลยแข้งอยู่ดอก
ทั้งคืนเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าแดดแรงๆเราชาร์จเต็มๆก็ทั้งคืน
เดี๋ยวรอเบิ่งอาทิตย์หน้านะครับ ปลาสิเป็นจั่งใด
ยันสว่าง
ช่วงนี้ก็นั่งเงียบเงียบไปก่อนนะ ครับ
power bank สองอัน
ถ้าไป
เกือบสอดแจ้ง
เบิดมื้อเบิดวันก็ได้อยู่นะครับ
สอดแจ้งก็ได้อยู่
ถ้าไปเฝ้าแต่วันเสาร์ไปเสาร์อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์
ผมก็มีอยู่ครับเป็นที่แมคโครแบบนี้แต่ผม power bank อันเดียว
จั่งออกก็สิได้อยู่
ได้ทั้งคืนเลย
แต่ผมก็สิไปแบบไปแป๊บเดียวนะครับ
3,000 30,000เหรอ
15,000
ไปยามมื้อแลง
15,000
ของผมมันไม่เปลืองไฟ
จั่งซี้ บ่าย 3ไปฮอด10โมงแลงจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
เวลาผมชาร์จมันเต็มมาแล้วใช่ไหม
อันนี้ 20,000
ฮอดดึกดึก
ของผมมันมีแบตในตัวด้วย
4-5ทุ่มจั่งซี้ครับจั่งกลับ คือ
มีแบตในตัวเปิดได้5 ชั่วโมงแล้วก็เปิด power bank ไอ้พัน
สู้แดดบ่ไหวครับแดด ร้อนแดดบ้านเราแดดร้อนเนาะ บ่คือแดดสมัยก่อน
มิลลิแอมป์อะ ยันเช้าเลย
ก็อยู่
ไอ้นี่ก็โฆษณาเหมือนกัน6 ชั่วโมงพอขับปุ๊บไม่สว่าง
ไปเรื่อยเรื่อยนะครับยามมื้อแลงนั่งได้โดนนะครับ มียากันยุง มีไฟส่ำนี้ก็พอครับ
นี่ครับมันของมันอยู่ในสต็อกนานเกิน ก็เลยนี่
มันไม่เหมือนโฆษณาเลย
เดี๋ยวมารอเบิ่งครับว่าสิมีโตเห็นโตบ่มื้อนี้ ตอนนี้นิ่งแรง มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ สำหรับไผสิมานอนคืนเอาหมายเป็นวันอาทิตย์ มาได้เลยนะครับ บ่ต้องกลัว บ่ต้องย้าน บ่ต้องเหงา คนอยู่หลายแฮงครับ สองสามกลุ่มอะครับ แน่ๆ นอนเลย หนึ่งในหั้นอาจจะเจอผมนะครับ วันเสาร์ ทุกเสาร์ยามมื้อแลง
นอนคืนกันหลายเจ้า
บ่สามารถถ่ายคลิปเปิดเสียงได้นะครับ เขาเจ้าเปิดเพลงเต็มเลย
มื้อนี้ได้ไซส์ใหญ่อยู่สองตัวนะครับ ปลาอีหยังเกาะภาษาไทย ตะโกก ตะโกก บ้านเฮาเอิ้นปลาจอกนะ ฟังเสียง บ่จอกให้ ได้สองตัว ได้จอกสอง ได้ปลาตะโกกสองตัว ถือเลย ไหน สองตัวครับ ฟังเสียง ปลาจอกบ้านเฮา จอกสองตัว
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ่อร้างครับ